ไปกับสิพากันขามไปเด้อพี่น้องค่ะ
มานำกันเด้อค่ะ เออ บรรยากาศชุดยอดชุดยอดโอ้โหมันเป็นห่วยเลยจ้ะนี่
อืม
แล้วเขาหาหน่อไม้เลาะตามห่วยเขา อืม พี่น้องมันก็ฟาร์มมาลัดออกมาทางฟาร์มมาเนาะ อ
แม่นื
ม เข้าใจแล้วเขาเคยสวัสดีจ้าทุกคน อ้าว สาวขิงนางลินลี่
สวัสดีจ้า
คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้ฉันถามหน่อย
ชมวิวทุ่งนาจ้า
ทำไมถึงมานั่งชมวิวร้อนก็ร้อน
<laughs> หาเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เราอยู่มานั่งซ่อมเบิ่ง
พากันมาหาเลาะหาเห็ดพี่น้องแถวป่าแถวโคกแถวไห่แถวนาแถวนี้แหละพี่น้อง
มีสัตว์
ก็เลยพักผ่อนเนาะเห็นห่ม
แม่
เห็นห่มพี่น้องก็เลยพักผ่อนเบิ่งแน่นี่ บรรยากาศต้นตาลนะคะ ต้นตาลต้นมะขาม ทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นมันงามก็เลยแวะจอดพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเฮาสิไปใส่ต่อไปหาหน่อไม้ปะ
แม่นหาหน่อไม้ต่อได้บัดนี้
โอเคเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนไปต่อแล้วบัดนี้
จ้าจ้าไปไปไปลุกเลยค่ะ
ไป ลุกขึ้นไป
ไปไป มึงพี่น้องชาวบ้านแถวนี้กา เขาก็เลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ สิมีหนอง บนในป่าหน่อไม้นะ จะมีวัวด้วย เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ครับ หาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
อ้าที่ดู น้องไม่ได้มีขนเลยหนัก มันหนักอัน มีน้ำในกอมันนี่หน่อไม้ไม่ได้มีขนนะพี่น้อง หอมหน่อไม้บางในความงาม โอ้ย ไม่มืนหลอดๆโอเค ไปเจ้าพามาย่างเบิ่งยังอีเที่ยวนี่
เกี่ยวกับใครจ้า
เออเฮาขี่รถข้ามก็ได้ อืม นะ
ระดับขึ้นก็กีฬา
โอ้ นั่นฟาร์มม้าตัวนั้นโอ้มันซอดสกันไปนี่ออกนี่ เออเฮาจะเฮาขี่รถลัดนี่ก็ได้ซะ อืม เออ
เบิ่งน้ำครับ เอาโต๊ะลงไปในเช็ดอย่างนั้นเลย
แม่น เซ็ตมาแล้ว คุณ น้ำตก พี่น้องเอ้ย อืม คักอลี อืมพี่น้อง มาหาหน่อไม้ได้นี่ เลาะตามมันป่าตามโคกแค่นี้แหละนี่หาเลาะแถวโคกแถวนี้พี่น้อง อืม ไปไปเอารถเฮาบัดนี้
ไปกันสิพากันขามไปเด้อพี่น้องค่ะ
มานำกันได้ค่ะ เออ บรรยากาศชุดยอดชุดยอดโอ้โหมันเป็นห่วยเลยจ้ะนี่
อืม
แล้วเขาหาหน่อไม้เลาะตามห่วยเขา อืม นี่พี่น้องนี่ก็ฟาร์มม้าลัดออกมาทางฟาร์มม้าเนาะ อ
แม่นื
ม เข้าใจแล้วเขาเคยขี่รถข้ามอยู่สะพานนี่กับบ่าวเพชรนะ
รถจักรนี้
เออมอไซค์นี่แหละ บายบันโอเค
นี่ก็เข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้ แถวแคมห้วยแทมอย่างนี้แหละ บ่ได้หาหลักของผู้ใดได้ เออ
หาเบิ่งเนาะ ตามห่วยนะ เลยเลยห่วยน้ำไหลเห็นบ่นะ น้ำเออ
อ่ะอย่างมาไปเบิ่ง
เป็นห่วยน้ำไหลบ่มีเห็ดเนาะ
แม่น
อืม
อ้าวแต่บ่เห็นเห็ด
อืมบ่เห็นเห็ดเลาะเบิ่งกันนะคะเผื่อเห็นเห็ดพี่น้อง เลาะป่าเลาะดงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หน้ากับหลาน
<laughs>
อยู่เฮือนหลายบัดแห้งไข่แห้งป่วย หาเลาะป่าเนาะพี่เนาะ
แม่น
อยู่แต่เฮือนนี่แห้งป่วยเด้อพี่น้อง คือป่วยอย่างนี้คือป่วยกิโลให้เบิ่งลองขุดลองเบิ่ง มีหูเหรอ
ควายอันควายปลอมบ่
จัก ดินทรายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มี บ่มีหู ไปไปไป อืมภาคห้องตึมตึม
<laughs>
นี่ควายกิโลทีนี้เนี่ยเห็นบ่นี่
เนาะ
อือ ทุกคนมันกินูนบ่มันขุดมันก่อน
หมักอยู่ในเหงาไม้
อืมส่วนมากมันก็อยู่ในเหงาไม้มันกินูน
ได้ไหมกินูน
หืม
เด้
อ๋อแม่นอีหลี อืม
หัวขาดว่ะ
ขาดแล้วเด้อนี่ อืม อืมคอยแมงกินูนเขาว่าแล้วตัว มันมันอยู่แบบนี้แล้วคอยแมงกินูนนะ แต่อยู่ไม่อยู่หลายตัวนะ เป็นหม่องแล้วนะ อืม มันมีบางค่ะบางอีกก่อน มันจะเป็นหูซี่เข้าไปในขางต้นไม้ คอยแมงกินูนเด้อ หมากต้นหมากเดือเออ หมากเดือป่าก่อน
เดือป่าเลยพี่น้อง
อ๋อเดือป่าเป็นคน กล้ากินดอก เป็นหู จะหมดเลยจริงเลย
<laughs>
อืม หมดแบบนี้ก็ต้องระวังยันขี้เข็บ อืม ปกแค่ปลาค่ะ อืม น่าที่นี่เห็ดละโงกละเงกเนาะ
แต่มันบ่มีไห้อีกแล้ว
พอได้ห้อง
<laughs>
เจอเห็ดนะ อ่ะไปปีนกันเนอะ มาต้องห้อยปีนก็ได้ หมื่นตะหมื่นกัน ไปไป
อันนี้ก็พาหาหน่อไม้แต่แรกบัดนี้
หน่อไม้นี่เด็กหน่อไม้ทิ้ง หน่อไม้ป่า ไม้บง ไม้บงไม้บง โอ้นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันพอหน่อยเนาะ
อืม
นี่นะตะกร้ามาลูก
ยังไข้แน่ก่อนหน่อย
ต้มจำแจว แซ่บเธอได้นี่นะไม้แบบนี้ค่ะมันอ่อน
นั่นละ
ตะกร้ามาค่ะ
เอาค่ะ ใส่เลย
อึบมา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 ให้สาวซะ ตะกร้านี่
โอ้พี่น้อง
พอน้อยๆ
ข้าก็เกิดออกใหม่อยู่จัก
ดินทรายเด้ โอ้ ขาวๆกับมีกำลังพ่น อืม
อืม
อืม นี่ไงพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
โอ้ทางในกับมีพี่เลย
<laughs>
นี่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 
ทางนี้ก็มี
หาตามหวยตามดง จั่ว มากับสาวมนนี่เต็มตะกร้าแน่นอนพี่น้องเอ้ย ฮะ
เหงื่อออก
อืมนี่เด้นี่เด้ พอดีต้มเลยเด็กคิงเอ้ย
ต้มจับแจ่ว
อืม แมน
กะปิเนาะ
เออต้ม หาแต่น้ำไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่ไงหากะหาหั่นแหละดีกว่าบ่มีกินเลย หน่อไม้เวลาผู้อยากกินก็บ่ได้มีเด้อ เขามีโอกาสกินเขาก็หากินพี่น้องเอ้ย อืม นี่เด้กำลังพ่นนี่ คัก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  ดูถุง กินเลย
กำลังพ่นไม้ใหม่ๆ
มาเบิ่งใกล้ๆนี่พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ
อ่า
เห็นบ่นี่
เป็นเหงาเลยเนาะ เอ๊ะตัวเด็กกำลังพ่น
อือโทษเห็นบ่ ว้าที่เราคักคักคัก เห็นบ่ เขามาเขามาก็ให้ก็ได้เด้อพี่น้อง งามมันเนาะ เบิ่งกอเป็นตาบ่มีบ่มี อืม อืม มาหาเลาะเบิ่งเฮ็ดบ่ได้ก็เอาหน่อไม้เนาะคิงเฮา
แม่น
ได้ได้ก็เอาหั่นนะใครก็มาเสียวเสียว หมุน หมุนฟ้าหมุนฟ้า
นั่น
มีบ่ มีบ่
แมน <laughs> แล้วก็นอนตัวนั่นนะตัวลายๆนะ
นี่ อืม โอ้โห ทางคุณนะ
มาต้องมาอะไรนะ เอ้ยพี่น้อง
อืม อืมอืม อืม
โอ้ยเต็มตะกร้าแทนแน่นอน
เสียงยังล่ะ เสียงน้ำไหลหรือเสียงฝนตกห้ามเฮาเหรอฮึ
มันก็เสียงคนด่ะ พอเสียงน้ำไหลกว่าไปมันดัง แดดก็ออกอยู่มันอยู่นอก
เสียงฝนไป
ระวังตัว
โอ้
เอาไหมเอลี
โอ้
เอา
เช้าแล้ว
ตัวหนึ่งก็เศร้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หน่อไม้ ออกมาข้างนอกอาจสิแจ้งนี่เลยพี่น้องอยู่ในมันมืด
แม่
เพราะว่ามี
ก็หาไปกันเลยล่ะ
แม่น
ถ้าป่าถ้าดงอ่ะ โอ้หน่อไม้บ่หน่อบ่ไงนี่ อืม ตามป่านี่ละ ท่านน่ะกำลังเข้าสู่ บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนเพื่อใคร ตัว จับใจ จะรักษา เนี่ย ทิ้งจ้า
เห็นอีกแล้ว
ฉันเห็นอีกแล้วมึงไฟยังวะดิมึง
หาขุดควายก่อน
อืม มันมีรูด้วยนะ ฉันขุดไขว้ก่อนนะ เผื่อฉันจะได้เจอของดี
ฝนตกออกแดดก็มีบาดนี่
ฝนตกแดดออกเหมือนออกแดด อืมขุดไปก่อนเด้อ
ฮะ
ขุดคิ้ว ที่ช่องปรากฏงอเงี้ยวงอเงี้ยวแบบนี้ ทิ้งจ๋า
ได้อะไรจิหล่อ
กิโลนี่ไง
จิหล่อตัวเดียว
อืมตัวเดียวก็เอา
<laughs>
ใส่ตะกร้าเอาหยิบเอา
มา
มีปีกซะด้วย
ขุดเอาไม้ต่อแบบนี้
ทำไมบงเนาะพี่น้องเอาไปกระแซะได้ อืม เนาะ
มา อ่าหามหน่อไม้ไปเลยป่านนี้
ดินก็เฮ็ดออกแท้
แม่น ซุ่มๆนะ
แต่ไม่มีเห็ดเนาะ
แต่มันเห็ดบ่ออก
มาเบิ่งก่อน ไม่มันออก อืมไม่
เห็นทำไมล่ะบ่
อืม สองโล หากเอาหู นี่ มาตะกร้ามา นี่เดี๋ยวลายเติบไปดิ นี่เห็นไหมนี่ อืม อืมพี่น้องจ้า ทำไมบงล้วนๆ
เห็นหน่อไม้อีกแล้ว ไปต้ม
อ๋อหักหักสิเนาะ แล้วบันนี้ออกบันนี้ ออกเมื่อเพราะละมันบ่มีแล้วมันเบิดแค่นี้ละป่าแถวนี้อืม
เหือแตกเหือเต้นพี่น้อยเหนื่อย
อืมมันฮ้อน
ทั้งแดดทั้งร้อน
แม่นทั้งฝน ไปหากับฟืน
<laughs>
อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยังฝน
เกี่ยวออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มาเลยอ้า เฮ้ เห็ดปวก
ฮะ
เห็ดปวก
อ่า
อ๋อ อ๋อที่ดู มันเน่า
มันหนาวเบิดมันฮ้อน
อือ
อ๋อพี่น้องค่ะ
มีอะไรเห็ดปวก นี่ อือข่อยเหยียบมันดินี่ มันนะ อ๋อพี่น้องนี่นี่นี่
อ่ะ อ
อืมนี่เห็ดปวก
ืม สองสามดอกสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก
อืมมันเน่า
มันฮ้อนโพด
อืมขิงเลย
ได้เสย จมหาเห็ดก็ได้เห็ดเนาะ
อืม ไง
ว่าจะพากันกลับบ้านแล้วไปเห็นเห็ด
น้องเอ้ย <laughs> มีแค่นี้เหรอคะ ทำไมไม่มีเยอะกว่านี้
เด้แฮดอกนะ
หืม โอ้ยมันเน่า
มันเน่าเพิ่นละ
แม่พี่น้อง
อ่าก็ได้หลายดอกอยู่เด้
เอาเอาใส่เอาใส่น้องหาเทียมก่อน
เออ ให้เคลียร์เบิ่ง
อืม
ขนาดแล้วมาห้ามบอลนี่แหละ
เพราะว่าเห็ดมันเป็นตาอ๋อแถวนี้ค่ะ
<laughs> ดินสุ่มๆ
อืม ออกก็ออกหน่อยอุบาทอุบาย บังรู้แถวนี่ แมันเห็ดสิลิสิลิอยู่บ่ อืมเอาเอา เอา
ห่วย กระโดดน้ำแท้
เอาแคมหวยเนาะ มันออกมันออกบ่หลายเนาะปะ
เนาะไปกลับบ้าน
อืม ไปพี่น้องเมื่อบัดนี้บางแน่ฝนตกแม้ฝนตกและแดดออก ตอนเขาอยู่ในป่ากับน้องคิงนะมืดตื้อๆเนาะคิงเนาะ
แม่น
บางแน่พี่น้อง อืม เปียกไปเลย เมื่อเลยบัดนี้
เย็นมาก
อืมเย็นสบาย หนทางเปียกฝนตกแห้งขนาดบางแน่ ถนนเปียกอายห้อนถวดถวดอยู่พี่น้องค่ะ บางแน่นี่ ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ